จากทั้งหมดแล้วก็มาดูนะครับในส่วนเกี่ยวกับทางด้านของกลุ่มบริษัทจากต่างประเทศเนี่ยก็ยังคงมั่นใจในการลงทุนในประเทศไทยต่อไปนะครับ ในปีนี้กลุ่มบริษัทมินีแบมิตซุยประเทศไทยนะครับได้เริ่มทำการผลิตหน้ากากอนามัยคุณภาพสูงภายใต้แบรนด์มินีแบมิตซุยด้วยเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพสูงครับแล้วก็เป็นมาตรฐานการผลิตแบบญี่ปุ่นจากห้องคลีนรูมของโรงงานในประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับจุดเด่นหน้ากากอนามัยของมินีแบมิตซุยเนี่ยคือใช้วัสดุคุณภาพสูงครับมีแผ่นกรองป้องกันสามชั้นป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฝุ่นละอองทั่วไปก็ไม่มีปัญหาครับรวมถึงเกสรดอกไม้หน้ากากอนามัยก็ถูกออกแบบให้กระชับเข้ากับใบหน้าหายใจสะดวกนะฮะมีที่สัมผัสนุ่มใสสบายอ่อนโยนต่อผิวหน้าของคนที่ใส่เข้าไปด้วยที่สำคัญก็ทนทานต่อการใช้งานไม่ขาดง่ายแม้สวมใส่นานนะครับเรียบหรูดูดีด้วยนะครับนับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้คนในสังคมเราในยุคปัจจุบันนั้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดขณะนี้ครับซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถสั่งซื้อหน้ากากอนามัยมินีแบมิมิซุยนะครับได้ที่ Shopee ในราคากล่องละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทซึ่งกล่องหนึ่งก็จะมีห้าสิบแผ่นนั่นเองครับ